The matter what matters to you.
What's up? Nothing much. ได้ศัพท์จากข่าว สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รายการ What's up นะคะ ก็อยู่กับไมค์กับศิลาค่ะ วันนี้ก็ไม่ได้จะมาพูดถึงเรื่องไหนเป็นพิเศษนะคะ แต่ก็จะเห็น action นี้เกิดขึ้นเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเรื่องมีคนโทษประชาชนเรื่องการ์ดตก หรือโบยกันเองเรื่องความไม่เรียบร้อยของสายไฟที่มีดาราฮอลลีวูดมาแบบติงขึ้นมานะคะ หรือว่าการโยนความผิดกันเองในโลกโซเชียล ก็เลยอยากจะมาสอนคำศัพท์เรื่องการโทษคนอื่น โบยคนอื่น เพราะว่ามันดูเป็นสิ่งที่ผู้นำและเหล่าผู้บริหารของประเทศนี้ชอบทำกันนะคะ งั้นขอมาเริ่มจากคำแรกง่ายๆได้ใจความ คำว่า blame B L A M E blame เป็น verb นะคะ to assign responsibility for a fault or wrong ซึ่งมันแปลตรงๆเลยว่าการกล่าวโทษ การโยนความผิดให้กับคนอื่นนะคะ Place the blame on someone ตัวอย่างเช่น You can make mistakes, but when you start blaming others for those mistakes, you become a loser. คนเราสามารถพลาดกันได้นะ แต่เมื่อไหร่ที่เราโทษคนอื่นเรื่องความผิดนั้นๆเนี่ย คุณจะกลายเป็นผู้แพ้ทันทีเลย หรืออีกตัวอย่างหนึ่ง Stop blaming others for your own problems. หยุดโทษคนอื่นเรื่องปัญหาที่เกิดขึ้นกับตัวเองนะคะ เอาจริงๆประโยคนี้มันไม่จริงเสมอไปเนาะ บางทีสิ่งแย่ๆที่เกิดขึ้นก็มาจากคนอื่นจริงๆนะ ส่วนมากประโยคเหล่านี้เนี่ยใช้ตอนที่มีคนคนหนึ่งที่ค่อนข้าง toxic มากๆ ไม่รู้ว่าตัวเองทำผิด หรือว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยก็จะโบยคนอื่นไว้ก่อน คำต่อไป อันนี้จะเป็นแนว idiom นะคะ คำว่า point the finger point นะคะที่แปลว่าชี้ the finger ที่แปลว่านิ้วนะคะ point the finger มีความแบบกล่าวหา คล้ายๆคำว่า accuse นะคะ A C C U S E accuse แต่ว่าเป็นการชี้นิ้วโยนความผิดให้คนอื่นได้เหมือนกัน ตัวอย่างขอมาเป็น quote นะคะ Before you point fingers, make sure your hands are clean. ก่อนที่จะชี้นิ้วโทษคนอื่นเนี่ย ดูตัวเองซะด้วยนะว่ามือสะอาดหรือเปล่า เหมือนแบบว่าดูตัวเองด้วยนะ ก่อนที่เราจะไปโทษคนอื่น ดูตัวเองด้วยนะว่าเราไม่ได้ผิดจริงๆ หรือบริสุทธิ์จริงๆหรือเปล่า ไม่ใช่ว่าทำผิดเองแล้วไปโทษคนอื่นนะคะ It's always the ones with dirty hands pointing the fingers. มันมักจะเป็นคนที่มีมือสกปรกเสมอที่ชี้นิ้วโทษคนอื่นนะคะ คำต่อไปเนี่ยจะไม่ได้เป็นการกล่าวโทษซะทีเดียวนะคะ แต่ว่าจะมีความ dark กว่านั้น ซึ่งก็คือคำว่า gaslighting G A S L I G H T I N G gaslighting มันเป็น verb นะคะ ซึ่งมันจะแปลว่าการปั่นประสาทคน การปั่นหัวคนทำให้อีกฝ่ายเนี่ยเกิดความสงสัยในการกระทำของตัวเองคำพูดของตัวเองหรือแม้กระทั่งความทรงจำนะคะ จนทำให้อีกฝ่ายเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยสิ่งแย่ๆที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยเป็นความผิดของเขา ตัวอย่างเช่น ถ้าเป็นแฟนกันนะคะ สมมติว่าเราจับได้ว่าแฟนมีกิ๊กไปแอบเจอใน Facebook นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย แล้วเราไปถามหาความจริงจากเขา แล้วเขาก็ดันพูดมาว่า เฮ้ย นี่แอบค้นมือถือฉันหรอ นี่มันผิดนะอะไรเงี้ย คือกลายเป็นว่ามาโทษตัวเราที่เขาทำผิดอยู่ดีอะไรเงี้ยค่ะ นี่เป็น action ของ gaslighting นะคะ เหมือนเป็นการกลบเกลื่อนความผิดของตัวเอง แล้วก็ทำให้คนอื่นรู้สึกผิดมากกว่า ก็เลยคิดว่าคำนี้ก็ยังน่าสนใจอยู่ ตัวอย่างเช่น He had been gaslighting her for years, which affected her sanity and made her think that every bad thing that happened was her fault. มันแปลว่าเขาเนี่ยปั่นประสาทเธอมานานหลายปีเลยนะ ซึ่งมันก็ส่งผลกระทบต่อสติปัญญาของเธอเอง แล้วก็ทำให้เธอคิดว่าสิ่งแย่ๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันเป็นความผิดของเธอเองนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ดีนะคะ ถ้าใครอยู่ใน relationship แบบนี้ อยากให้ระวังกันมากๆนะคะ หรือว่าต้องสังเกตตัวเองว่าเราไป gaslight คนอื่นหรือเปล่านะคะ อันต่อไปเนี่ยจะเป็นแนวภาษาพูดมากกว่านะคะ เป็นแบบ phrase ขึ้นมา ซึ่งอันนี้เนี่ยมาชอบมากๆ เพราะว่ามีความสะใจนะคะ คือคำว่า dump something on นะคะ ซึ่งส่วนมากเขาจะพูดว่า dump crap on หรือ dump shit on dump เนี่ยแปลว่าเททิ้งเนาะ crap กับ shit เนี่ยแปลว่าขี้ เพราะฉะนั้นพอรวมกันแล้วเนี่ย มันอาจจะแปลตรงตัวได้ว่าเทขี้ใส่ ซึ่ง dump crap on หรือ dump shit on เนี่ยมันจะแปลว่า to treat someone in an unfair way, especially by criticizing or blaming them for something ซึ่งส่วนมากเนี่ยจะใช้เมื่อมีคนที่ negative มากๆเนี่ยมาปลดปล่อยความรู้สึกลบๆใส่ ไม่ว่าจะเป็นการโทษ การด่า ขอให้ทำนู่นทำนี่ ขอให้รับผิดชอบแทนนะคะ ซึ่งมันจะมีความ emotional มาก ถ้าให้ยกตัวอย่าง situation นะคะ มันอาจจะมีทะเลาะกันระหว่างแฟน แล้วแฟนอาจจะพูดใส่เราว่า "It's your fault I'm this miserable." แปลว่ามันเป็นความผิดของคุณนะที่ฉันแบบแย่ขนาดเนี้ยที่ฉันรู้สึกแย่ขนาดนี้ หรือว่าแบบ "It's your fault that we're in this shithole." มันแปลว่ามันเป็นความผิดของคุณนั่นแหละที่เราอยู่ในสภาพแย่ๆขนาดนี้อะไรเงี้ย อีกฝ่ายก็จะสามารถพูดได้ว่า "Don't you dare dump that shit on me. Don't you dare." ซึ่งมันจะแปลว่า เฮ้ย อย่ามากล้าดีกับฉันนะทำไมถึงโทษฉันละอะไรเงี้ย หรือว่าถ้ามีสถานการณ์ที่ มีคนที่มีอำนาจ แล้วก็มาโทษประชาชนเรื่องนู้นเรื่องนี้ในความผิดที่เขาทำนะคะ เราก็สามารถพูดได้ว่า Don't dump your shit on us. You're the one who's incompetent, so it's your fault, not ours. หรืออาจจะพูดได้ว่า It's not our fault that you suck. Don't dump your crap on us. มันไม่ใช่ความผิดของเรานะคะ ที่พวกคุณห่วย เพราะฉะนั้นอย่ามาโทษพวกเรา โอเค วันนี้เราก็ได้เรียนรู้ 4 คำหลักๆนะคะ คำแรกคำว่า blame นะคะ blame ที่หมายถึงการโทษโยนความผิดแบบตรงๆเลย คำว่า point fingers นะคะ แปลตรงตัวเนี่ยจะแปลว่าชี้นิ้ว แต่สามารถพูดได้ว่าเป็นการกล่าวโทษนะคะ จะคล้ายๆกับคำว่า accuse เหมือนกันที่แปลว่ากล่าวหา และคำว่า gaslighting นะคะ ที่แปลว่าการปั่นหัวปั่นประสาทให้อีกฝ่ายเนี่ยรู้สึกผิด แล้วก็ไปโยนความผิดให้กับเขานะคะ และคำสุดท้ายเนี่ย dump shit on นะคะ หรือ dump crap on ที่แปลว่าการโยนความผิด โยนสิ่งที่ negative ให้กับอีกฝ่าย ก็คิดว่ามันง่ายมากเลยเนาะกับการที่เราจะโทษคนอื่น แล้วเราก็จะเห็นหลายครั้งด้วยเหมือนกันว่าคนที่มักจะโทษคนอื่นเนี่ย เป็นคนที่มองว่าตัวเองสูงส่งกว่าคนอื่นด้วยหรือเปล่านะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ถ้าใครโทษเราแล้วเราก็รู้ว่าเราไม่ได้ผิดจริงๆ ก็หวังว่าจะมีการตอบโต้กลับไปนะคะ Don't dump your shit on me ก็หวังว่าศัพท์วันนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ แล้วก็คิดว่าคงได้ใช้กันเรื่อยๆเช่นกัน แล้วก็ถ้าใครอยากเรียนรู้คำศัพท์เพิ่มเติมก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ แล้วก็ติดตามรายการ What's Up ได้ทุกวันอังคารในทุกช่องทางของ The Matter Podcast นะคะ แล้วก็อาจจะมีอะไรพิเศษมาเร็วๆนี้ด้วยนะคะ ก็อยากให้ติดตามกันค่ะ ไว้สัปดาห์หน้าเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ